Sirius เป็นระบบดาวคู่ที่อยู่ห่างจากโลก แปดจุดหก ปีแสง มีอีกชื่อในภาษาไทยว่า ดาวโจร มันเป็นดาวฤกษ์ที่สว่างที่สุดในตอนกลางคืน และสามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า โดยเฉพาะดาว Sirius A ซึ่งเป็นดาวฤกษ์ที่มีมวลมากกว่าดวงอาทิตย์ถึง สอง เท่า มีรัศมีใหญ่กว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และมีความสว่างปรากฏ ลบ หนึ่งจุดสี่หก ซึ่งสว่างรองมาจากดาวพฤหัสบดีบนท้องฟ้าเลยทีเดียว ส่วนสหายของมันคือ Sirius B ซึ่งเป็นดาวแคระขาว มีมวลมากกว่าดวงอาทิตย์ สองเปอร์เซ็นต์ แต่มีขนาดเล็กกว่าโลกเล็กน้อย แสงของมันจึงค่อนข้างเจือจาง จนสังเกตด้วยตาเปล่าลำบาก ระบบดาวแห่งนี้เพิ่งถือกำเนิดใหม่เช่นกัน พวกมันเพิ่งจะมีอายุไม่ถึง สองร้อยห้าสิบ ล้านปี ซึ่งแต่เดิมประกอบไปด้วยดาวสีน้ำเงินสว่าง สอง ดวง ดวงที่สว่างและมีมวลมากที่สุดก็คือ Sirius B ไม่ใช่ A อย่างเช่นในปัจจุบัน Sirius B เมื่อก่อนเคยเป็นดาวฤกษ์ที่มีมวลมากกว่าดวง